ครับสวัสดีครับ พี่น้องทาง YouTube พ้อกันอีกแล้วครับกับช่องสำมะปิ channel พี่น้อง วันนี้ Chef Got พามา เบิ้ง นาสามารถครับ นาพันมาด เป็นนาหวานปัน หวานปันเนาะพี่น้องเป็นนาหวานปัน นะครับกำลังเกิด <laughs> มายอมมาเยี่ยมครับทาฝน มาเบิ้งสวนพันมาดครับ กระปลูกกล้วย เนี่ยพี่น้อง มีไก่ โอ้หม่องไก่นอนไหมมันสบายแท้พันมัด โอ้ยไก่ตีเพิ่น หลายๆ นี่ก็เป็นสวนครัวพันมัดครับ เวลาเขาเห็นอย่างกันกินเขาก็ มาตรงนี้เลยครับ โอ้บักฮุงสุกก็มีเนาะพี่น้องนะ มี หน่อไม้ครับมีต้นไผ่เนาะ มีบักฮุง มีต้นกล้วยครับ โอ้บักนาวแม่มีต้นหน่วยใหญ่ละพี่น้องมาเบิ่งดู โอ้บักนาวใหญ่พันมัดอะ พี่น้อง นะครับ อุดมสมบูรณ์ครับ ถึงปุ๋ยถึงน้ำอยู่นี่ใช้น้ำบาดาลนะครับผม ติดสูบน้ำบาดาลเอา บุดไก่ตี กับพ่อกันย้ำแมลงนะครับพี่น้องกินฮอต FC ทุกคนนะครับ ต้นสักกระปุกพี่น้อง กล้วยอย่างน้อเนี่ยกล้วยไข่ด้วยเนี่ย กล้วยไข่พี่น้องกล้วยไข่แก่แล้วตัวเนี่ย บ่ไปบุมเนาะ กินกับข้าวเหนียวนี่แซ่บแท้เนาะพี่น้อง ไก่ไข่ครับ ห้ามจับปลา ไปเบิ้ง สั่งผ่านมัดครับ โอ้อุดมสมบูรณ์หลายพี่น้อง ต้นสักก็เริ่มใหญ่แล้ว ขวดต้นบกกูดเห็นป่ะพี่น้องต้นบกกูดเลี้ยงไปเลยคน เวลามันปรุงไม้หลายก็เก็บไปขายอยู่ตลาดนะพี่น้อง ก็เป็น รายได้อีกรายได้หนึ่งครับ ห้ามจับปลาครับปลาหลายหลายเลยครับ นี่เป็นซัมเมอร์ครับพี่น้องน้ำบาดาล ใส่ซัมเมอร์เอาอยู่นี่ โอ้พันมาดเสร็จอันนั้นแล้วเนี่ย เฮ็ด ไอ้ศาลาน้อย ศาลาน้อยควายลัก ปุ่นปลามีตัวใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นแตหลังไวๆ หยุดน้ำเพิ่นหลายๆดอก นี่ก็เป็นกกลาน กกลานเก่า ต้นลาน หรือต้นตาลบุพี่น้อง นาข้างวัดครับพี่น้อง อุดมสมบูรณ์ดีขนาด ตกแรงแล้วเนาะพี่น้อง พอกันยามแรงครับผม ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ <laughs> พามา เบิ่งสวนพานมาดครับยามมื้อแลง <coughs> เดี๋ยวพออยู่พอกินนะครับพี่น้องบ้านเฮา โอ้อันนี้ด่าง ไว้กักงูสิงเนี่ยเบิ่งทรงนะ ด่างกักงูสิงตีพันมาด กันไก่ เนี่ย งูเสร็จเบิดแล้วเตะ เงินด่างกันงูสิง
ถามเชฟเนี่ย ถามเชฟอ้วนเชฟอ้วน
ปลาซอยเป็นชิ้นบางๆ ปลาซอยเป็นชิ้นบางๆมันนี่เห็ดข้าวต้มปลาครับพี่น้องบ้านพันมาด อย่างน้อมันนะโอ้บักฮุ่งสุก บ่ได้มาให้กินคนกินได้ครับพี่น้อง สงสัยเอามาให้ไก่
มากินแล้ว
เอาเตะ
หวาน
โอ้ก่อหวานเดี๋ยวพุ่นเด้พุ่นน่ะ พุ่นเด้ตะมัน พุ่นน่ะ
บ่แซ่บ
นั่นบ่แซ่บเดี๋ยวให้ไก่ เป็นไดพี่น้อง อยู่ทั้งกรุงเทพเนาะพี่น้องหน่วยหนึ่งโอ้ยมันถึกๆ
30กว่าบาท30-40 บาทไม่สำเร็จกรุงเทพ
หน่วยหนึ่งอะของเขาเนี่ยโยนให้ไก่มานะ
บ่ได้บ่ได้
ของแซ่บของแซ่บ
เขากินของข้าวแล้วก็ตบท้ายด้วยของหวาน
ชัวร์ มื้อนี้เฮ็ดข้าวต้มปลาครับ เชฟอ้วนว่าสิมาเฮ็ดซั่นจักอยู่ไส
เข้าบ้านดึกก่อนน้องท่านมา
มื้อนี้โอ้สีบุยครับเป็นมื้อสังหารนะครับมื้อนี้
พี่เคียงอยู่พี่บอกเพื่อ
พอตกแรงมาพวกผมก็ชุมนุมกันครับหาแนวอยู่แนวกินกันก็มาหากินกัน เลาะบ้านเลาะท่านะครับพี่น้อง ครับสีบุยสุดรอครับ เอาจับปลาอยู่บนน้ำมานะ เมื่อนั้นคลิปอันไถนาเพื่อนเนี่ยครับนี่ พี่น้อง ที่ผมถ่ายคลิปอัน ไถนานะพี่น้องไถนาวานตะกร้านะครับ อันนี้ก็เกิดแล้วเด้อพี่น้อง กับน้องซีบอยเมื่อกี้นะครับเป็นคนไทย เนี่ย โอ้ เนี่ยครับกำลังเกิดพี่น้อง ข้าวเดียวเนาะพี่น้อง โอ้ มาแล้วครับ เยาวชนบ้านลานครับ มุนอุยปุยครับ โอ้ ตับบังยอครับผม โอ้คิดถึงทักษิณจ้าเสื้อแดงครับเสื้อแดง
เบิ้งเสียนี่กินใจได้เสียตัวนั้น ตุ้มหุ้ม
ตุ้มหมบ้านลานเดี๋ยวเยาวชนครับสมปีครับสมปีสมปุยพี่น้องตุ้มหมครับ เยาวชนกลุ่มโนนลาน
ไม่สนุก รู้กัน ว่ากันเรื่องกันเมื่อ ไปตามกัน เขียนว่า หลบไปหลบมาตามมาจะกัน
นะครับบ้านสามารถบ้านพันมัดก็เริ่ม เสร็จแล้วครับพี่น้อง เริ่มเป็นรังแล้วก็ มาตุ้มมาโฮมกันอยู่นี่แล้วครับอันเนี้ย <laughs> พี่น้อง เดี๋ยวผมสิมา เมื่อหลังสิมารีวิวรถสีเขานี่ รถสีเขาเปียกครับหาเบื้องยากแล้วเด้ครับสมัยเนี้ย
สีขายแล้ว
ฮะ
สีขายแล้ว
เดี๋ยวสันที่ขายเมื่อใดเดี๋ยวสิมารีวิว
สีเหลือไว้แต่หัวสี
เนี่ย
ใช่
อ๋อที่ขายรถ นี่ครับ
หัวสีไม่ได้ครับ
โอเคครับพี่น้อง คลิปนี้ Chef Got ขอลาไปก่อนครับ คิดฮอดยามมื้อแลงกระโทเอ้ยบ่แม่น ก็เลยถ่ายให้ พี่น้องครับทั้ง บ้าน ให้รับชมรับฟังกันนะครับผม มื้อนี้ Chef Got ขอลาไปก่อนกับทีมงานสมปีเฮานะครับ สวัสดีครับ